แต่แน่นอนนะครับตอนนี้หลายหน่วยงานที่ร้องเรียนกันมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านำเข้าราคาถูกไม่ได้มาตรฐานตอนนี้รัฐบาลก็เตรียมตั้งทีมที่จะเข้าตรวจสอบทั้งหมดแล้วนะครับ นายวุฒิไกร ลีวีระพันธ์นะครับปลัดกระทรวงพาณิชย์ได้นั่งหัวโต๊ะหารือกับตัวแทนของกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องครับเช่นกระทรวงการคลังกระทรวงดิจิทัลกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นการพูดคุยกันครั้งแรกหรือว่าแมตช์แรกนั่นเองครับเพื่อที่จะได้ข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการหามาตรการไปแก้ไขเรื่องของการนำสินค้านำเข้าจากต่างประเทศไม่ได้มาตรฐานแถมยังมีราคาต่ำและก็ถูกอีกต่างหากนะครับเนื่องจากปัจจุบันนั้นมีการลักลอบนำเข้าสินค้าทั้งรูปแบบปกติและก็ผ่านออนไลน์ซึ่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยก็เยอะจริงๆนะครับทำให้ผู้ประกอบการไทยตอนนี้ไม่ปิดกิจการก็รอนับวันถอยหลังเท่านั้นเองครับโดยจะมีการลงพื้นที่สุ่มตรวจในกรุงเทพวันสองวันนี้แหละครับนะฮะหากพบว่ามีการกระทำความผิดดำเนินคดีทันทีนะฮะพร้อมให้กรมศุลกากรเร่งส่งข้อมูลรายการสินค้านำเข้า10รายการแรกเร็วที่สุดนะครับเพื่อดูว่าใน10รายการนี้มีรายการไหนบ้างที่จำเป็นนะฮะและเป็นวัตถุดิบในการผลิตเพื่อการบริโภคเพียงอย่างเดียวเพื่อเป็นข้อมูลประกอบพิจารณาในการออกมาตรการที่เข้มข้นกันต่อไปนะครับส่วนการแก้ปัญหาระยะยาวนั้นจะต้องมีการพูดคุยกันต่อนะฮะเบื้องต้นก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นไปดูกฎหมายที่สามารถบังคับให้จำหน่ายสินค้าออนไลน์แต่ต้องมีสำนักงานตัวแทนจำหน่ายสินค้าตั้งในประเทศไทยว่าสามารถจะตั้งได้หรือไม่อย่างไรนะครับขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะมีข่าวดีนะฮะว่าสำนักข่าวนิกเกอิเอเชียเขารายงานอย่างนี้ครับว่าบริษัท HP หรือชื่อเดิมก็คือ Hewlett Packard เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิต PC รายใหญ่จากอเมริกานั้นมีแผนจะย้ายฐานการผลิตคอมพิวเตอร์ PC นะครับมากกว่าครึ่งออกจากประเทศจีนส่วนใหญ่ก็จะมีเป้าหมายอย่างเช่นเวียดนามมาเลเซียและหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนะครับเพื่อลดความเสี่ยงจากความขัดแย้งทางด้านการเมืองระหว่างประเทศของจีนกับไต้หวันเป็นต้นซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือว่าน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวสำคัญที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับและในรายงานข่าวก็บอกว่าประเทศไทยคือจุดหมายปลายทางหลักของการย้ายฐานการผลิตในครั้งนี้ครับโดยบริษัทซัพพลายเออร์ของ HP อย่างน้อย 5 รายนะครับกำลังสร้างโรงงานผลิตหรือศูนย์รวมคลังสินค้าแห่งใหม่ขึ้นในประเทศและ 2 รายกำลังเพิ่มกำลังการผลิตมาตั้งแต่ต้นปี 67 แล้วตามคำขอร้องของบริษัทแม่ก็คือ HP นั่นเองครับ แต่ใน